เรื่องเล่าที่หายไป ตำนานอาถรรพ์เมืองโบราณดงละคร จังหวัดนครนายก เมืองโบราณดงละครตั้งอยู่ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมือง ห่างจากตัวนครนายกประมาณ 12 กิโล ดงละครแห่งนี้มีตำนานพื้นบ้านเล่าว่า ในวันพระหรือวันเพ็ญเต็มดวง ชาวบ้านจะได้ยินเสียงปี่พาทย์แว่วมาตามสายลม แต่หาที่มาของเสียงดนตรีไม่ได้ ชาวบ้านจึงเรียกเมืองแห่งนี้ว่า ดงละคร คือดงที่มีเสียงละครหรือเมืองลับแลที่ตั้งอยู่ชายภูเขา ไม่ได้มีแต่เสียงดนตรีเท่านั้น ยังได้ยินเสียงผู้คนทั้งหญิงชายเด็กเล็ก อีกทั้งมโหรีปี่แตรก้องสนั่นป่า โดยทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ทางชาวบ้านต่างรู้กันว่า ดงละครเป็นเมืองลับแล เป็นถิ่นของผู้มีกายทิพย์ประเภทหนึ่ง โดยมีลักษณะการแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนกับชาวมนุษย์โลกเรา และอาศัยอยู่บนโลกด้วยกัน เพียงแต่อยู่ในอีกมิติหนึ่งเท่านั้น การดำเนินชีวิตของพวกเขาก็คล้ายๆกับมนุษย์ มีทั้งการทำไร่ไถนา ทำการเกษตร ทำงานหัตถกรรม การเลี้ยงสัตว์ ความเป็นอยู่ไม่ได้ดีขึ้นหรือเลวลง คืออยู่กันอย่างนั้น แต่ชีวิตยังดีกว่าพวกเปรตหรืออสุรกาย แต่ก็ไม่ดีเท่ากับพวกเทวดาที่สถิตตามต้นไม้ เพื่อนๆเชื่อหรือไม่อย่างไร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากฟังเรื่องราวของคนที่เข้าไปพบเจอกับดงละครแห่งนี้ สามารถคอมเมนต์บอกทางเราได้เลยนะครับ